สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะมาชมกันเลยนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพรุ่งนี้คืออีกเช้านะครับสี่กับห้านะอ่ะเรามาจับคู่กันคราวนี้อย่าเพิ่ง capture นะครับยังไม่ทำนะสี่กับ สี่กับห้า หกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์นะครับมา ไปจับคู่กันเสร็จก่อน ให้ให้เกิดแน่นอน สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ ครับตามนี้นะครับ เน้นที่ห้านะครับตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้เน้นที่แปดเก้าศูนย์นะครับแปดเก้าศูนย์เป็นหลักนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วเกิดเอาคราวนี้ จะขอ capture หน้าจอไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะ อ่าเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วอ่ะ อ่ะเกิดเอาคราวนี้เรียบร้อยแล้วอ่าครับสี่กับห้านะครับสี่ห้านะ ห้าหกหกห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับ ตามนั้นเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เนาะแคปหน้าจอไว้นะครับเราเช้าพบกันใหม่รอบบ่ายนะครับสำหรับหุ้นนิเคอินะพบกันใหม่รอบบ่ายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีโฮโฮโฮครับสวัสดีครับ